One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะราศีสิงห์วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีสิงห์ทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักของราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2567 เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เหมือนเดิมเลยอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัว แล้วก็จิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อ LINE จิ๊บนะจ๊ะ45นะคะ ไม่มีแอดนำหน้านะคะอ่ะมาเดี๋ยวมาดูดวงให้กับคนโสดก่อนค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนโสดที่มีคนคุย มาดูกันว่าความสัมพันธ์กับคนคุยในเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ผ่านมาครึ่งเดือนแล้ว <laughs> น่าจะพอรู้แนวโน้มละเอามาดูกันอีกนิดนึง ว่าเป็นจริงหรือเปล่านะคะสำหรับราศีสิงห์แนวโน้มของคนคุยของคุณในเดือนนี้นะคะไพ่บอกว่าเป็นการคุยกันที่หันหรือโหดมากนะคะ ติดต่อกันน้อย คุยกันน้อยแต่ความอึดอัดนั้นเยอะมากเลยนะ ไฟกัน <laughs> คุยกันไปไฟกันไปไม่ยอมกันค่ะต่างฝ่ายต่างต้องการในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็ออกแนวทะเลาะกันด้วยนะคุยกันแบบทะเลาะกันยังไม่ได้คบกันนะอันนี้คือคนคุยนะคะเดือนนี้ไฟกันมากเลยนะคะทั้งทะเลาะกันทั้งไม่ยอมกันแล้วก็บอกชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไรบ้างทำนองนี้เลยนะคะอ่ะสำหรับคนคุยราศีสิงห์เป็นแบบนี้งั้นมาดูคนโสดบ้างนะคะคนโสดราศีสิงห์ความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมิถุนายนคนโสดสนิทราศีสิงห์ช่วงนี้รักตัวเองค่ะ มีแต่ความเป็นเพื่อนยังไม่มีอะไรมากมายไปกว่าเพื่อนเลยนะคะมีแอบลังเลหัวใจบ้างเหมือนกันว่าเอ๊ะเพื่อนหรือคนรักชอบไหมแต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าแล้วก็ไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าจะเป็นอย่างนั้นเท่าไหร่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความรักก็เลยรู้สึกว่า แค่ทบทวนตัวเองว่าอะไรที่เคยไม่ดีบ้างในครั้งเดิมๆครั้งหน้าความรักครั้งหน้าน่าจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นราศีสิงห์ที่เป็นโสดยังโสดต่อไปนะยังไม่เจอใครในเดือนนี้ส่วนใหญ่มีแต่เพื่อนทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ของราศีสิงห์เนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีตุลหรือถ้าไม่ใช่อาจจะเป็นราชการหรืออยู่ในตำแหน่งนักปกครอง ราชการนักปกครองตำรวจทหารนะคะหรือว่าทนายความอัยการผู้พิพากษาได้หมดเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของ justice คือเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรมนะคะนี่คืออาชีพของเขาหรือลักษณะของเขาเขาอาจจะเป็นคนที่ใช้เหตุผลมากมากเลย แล้วก็เป็นลักษณะที่คุยกันเรื่อยๆแล้วก็เป็นคนบ้างานมากกว่าความรักไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักสนใจเรื่องงานมากกว่าเป็นคนที่ปกปิดความรู้สึกเก่งหรือปกปิดเรื่องราวต่างๆได้ดีมากแล้วก็เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างนะหน้าที่การงาน ฐานะทางสังคม รูปร่างหน้าตาดีไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ นี่แหละมันทำให้ความรักของราศีสิงห์ยังไม่ชัดเจน เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาก็บ้างาน แล้วก็เป็นคนใช้เหตุผลไม่ได้ใช้ความรู้สึก มันก็เลยไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรออกมาเช่นกัน ก็เป็นเพื่อนกันไปนะ ยังไม่มีอะไรคืบหน้าว่าอย่างนั้นเถอะนะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อนะคะว่าแล้ว ราศีสิงห์ที่เป็นโสดเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักค่ะไพ่บอกแบบนี้ ราศีสิงห์คะ ให้คุณโปรยเสน่ห์ไปก่อนค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการรักตัวเองมากที่สุด มีแค่ได้โปรยเสน่ห์ได้หว่านเสน่ห์แค่นั้นเอง ความคิดเห็นต่างๆเกี่ยวกับคนที่เข้ามามันขัดแย้งกันหมดเลย มันรู้สึกว่ามันยังไม่ได้รู้สึกถึงความรัก มันเป็นแค่ความชอบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองในเดือนนี้ที่คุณจะได้รับ มันยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นความรักได้จริงๆสำหรับราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ ก็เก็บใจรักตัวเองไว้ก่อนในเดือนนี้ยังไม่เจอความรักที่หวือหวาได้แค่ยิ้มๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2567 เป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วมาดูความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ของคุณในเดือนมิถุนายนนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะสำหรับราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วนะ ถือว่าดีนะคะ ปรึกษากันดีนะคะ มีเบื่อเบื่อกันบ้าง ถือเป็นความรักแบบกลางๆนะ แต่ว่ายังไปกันได้เรื่อยๆนะคะ บางครั้งก็มีรู้สึกให้ความหวานแหววเหมือนกัน มี The Lover ด้วย มี9ถ้วย มีความสัมพันธ์ทางเพศที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องบนเตียงไม่ตก บกพร่อง แล้วก็มีความหวานให้ชั่วครั้งชั่วคราวในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นไปได้เรื่อยๆค่ะ คุยได้ยาวๆ มีเบื่อบ้างเล็กน้อย เวลาที่ปรึกษากัน แต่ก็ยังโอเคอยู่ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับราศีสิงห์กลางๆเรื่อยๆ แต่ว่าไปกันได้ด้วยดีตลอดเบื่อบ้างนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ งั้นมาดูในส่วนของความรู้สึกบ้างนะคะว่าความรักเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งแต่ละความรู้สึกของแต่ละคนทั้งราศีสิงห์เองและคู่ของราศีสิงห์เนี่ยเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้ คู่ของราศีสิงห์นะคะเขารู้สึกว่ามันเป็น The Lover เขาก็รู้สึกดี รู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มันไม่ได้รัดตัวไม่ได้อึดอัดแต่มันเป็นความรักที่กำลังพอดีต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ซึ่งกันและกัน บางครั้งก็ได้อยู่คนเดียวบ้างเล็กๆน้อยๆคุยกันก็ใช้คำพูดที่ดีต่อกัน ความสัมพันธ์มันก็เลยขยับขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ความสัมพันธ์ยังพัฒนาต่อรู้สึกดีกันต่อเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคู่ของคุณรู้สึกดีกับคุณมากนะราศีสิงห์คะ ช่วงนี้ถือว่าดีมากสำหรับราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วนะคะ กลางๆแต่ดีมาดูกันต่อว่าแล้วราศีสิงห์เองล่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักบ้างราศีสิงห์เองรู้อยู่แล้วว่าครั้งนี้เป็นความรักที่เหนียวแน่น เป็นความรักที่จริงจัง แล้วก็ยากที่จะแยกออกจากกัน แต่บางครั้งก็รู้สึกมีอารมณ์โมโห หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะทำให้คุณโมโห คุณอาจจะบอกเลิกเขา แต่ก็บอกไปอย่างนั้นแหละค่ะ เพราะว่าทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆไม่ได้มีอะไรเลย มันแค่รู้สึกว่า ทะเลาะเล็กๆน้อยๆแล้วมันไม่ไหวอะบอกเลิกซะเลย <laughs> ประมาณนี้แต่ว่ามันไม่มีอะไรนะ เท่าที่ดูไพ่คือรู้อยู่แล้วว่าไม่เลิกกันรู้อยู่แล้วว่ายังรักกันมากประมาณนี้นะคะอ่ะเป็นแค่ประมาณนี้เท่านั้นเองงั้นมาดูกันว่าสำหรับราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วเนี่ยที่ความรักไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเนี่ย ไพ่จะแนะนำราศีสิงห์ว่าอย่างไรบ้างนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ช่วงนี้มันอาจจะมีสถานการณ์ที่ควบคุมเข้ามา ที่ควบคุมไม่ได้เข้ามาบ้าง มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะจัดการมัน คุณอาจจะแค่อยากบอกว่าคุณต้องการอะไรแค่นั้นเองหรืออีกฝ่ายหนึ่งเขาแค่อยากจะบอกคุณว่าต้องการอะไร ก็เลยมีลักษณะแข็งขึ้นมาเล็กน้อยให้คุณทำเฉยๆซะทุกสิ่งทุกอย่างนะให้คุณเฉยแล้วก็ทำหน้าที่ของคุณต่อไปแล้วมันก็จะดีเองนะคะคือไม่ต้องทำอะไรนิ่งซะ ไม่ยอมไม่ยอมแล้วไงก็ปล่อยไปอะไรประมาณนี้ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ก็บอกแล้วว่าชีวิตของราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะคะเรื่อยๆเหนื่อยเหนื่อยเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะคะก็ถือว่ายังคงความหวานได้เรื่อยๆเพราะ The Lover ก็ยังขึ้นอยู่นะคะถือว่าโอเคค่ะขอบคุณนะคะสำหรับราศีสิงห์ที่และชาวสองที่มากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ขอบคุณค่ะ